ครับสวัสดีครับเดี๋ยวนี้มาซ่อมแบตเตอรี่สว่านไฟฟ้าแบบไร้สายกันนะครับเครื่องนี้ก็จะชาร์จไม่เข้านะครับอาการเสีย ผมจะมาบอกวิธีการไล่เช็คไล่ซ่อมเลยนะครับคลิปนี้ ก่อนอื่นนะครับเราไล่วัดเซลล์แต่ละชุดไปอย่างนี้เลยนะครับ จะมีไฟ สามจุดห้า สามจุดหก โวลต์ขึ้นไปนี่ถือว่าใช้ได้ อ่าชุดสุดท้ายเนี่ยเหลือ ศูนย์จุดเก้าหก ชุดสุดท้ายเสียเราทำการแกะออกมาเลยครับค่อยๆงัดแผ่นนิกเกิลออก แล้วก็เอาเซลล์ใหม่ใส่กลับเข้าไปนะครับขั้วตามเดิม แล้วก็ตัดแผ่นนิกเกิลมานะครับ spot นะครับก็จะขนานกันสองก้อนแล้วก็มาอนุกรมกัน นะครับ นี่ก็ทำการ spot ขั้วแบตอย่างนี้นะครับ ใช้เครื่อง spot แบตนะครับ เมื่อ spot แบตเรียบร้อยแล้วก็ ทำการวัดไฟดูนะครับได้ สิบเก้าจุดเจ็ดเก้า โวลต์ถือว่าผ่านนะครับ อพอถ้าเราไปชาร์จให้เต็มจะได้ ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะครับ ทำการบัดกรีขั้ว บี เอ็ม เอส นะครับของแบตเตอรี่ ตัว balance แบตนะครับ แล้วก็ประกอบกลับเข้าไปนะครับตามเดิมนะครับใส่กล่อง อ่าแล้วก็ recheck อีกครั้งนะครับ สิบเก้าจุดเจ็ดเก้า โวลต์เดี๋ยวไปชาร์จแบตให้เต็มก็เรียบร้อยนะครับหวังว่าจะเป็นแนวทางนะครับสวัสดีครับ